ถ้าใครทำงานอยู่ในวงการที่ต้องคอยดูแลคนอื่นตลอดเวลานะครับ เช่นคุณอาจจะเป็น คุณหมอ เป็นนักจิตวิทยา หรือว่าเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะครับ หรือว่าเป็นคนที่ต้องคอยดูแลคนอื่นเป็นหลักอยู่ตลอดทุกวี่ทุกวันนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ คุณอาจจะเคยรู้สึกว่าทำไมถึงได้เหนื่อยมากมายขนาดนี้นะครับ แล้วเราจะแก้เรื่องนี้ยังไง ภาวะนี้คืออะไร เราจะมาคุยเรื่องนี้กันใน สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ใน อี พี นี้ครับ ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตนะครับ วันนี้อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือรื้อสร้างต่างโต REINVENT นั่นเองเนาะ ก็เรื่องที่เราจะเอามาชวนเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะความเครียดที่เกิดจากการที่คุณต้องคอยดูแลคนอื่นใส่ใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราเรียกว่า compassion fatigue นั่นเองนะครับ compassion fatigue เทมได้ยินคำนี้ครั้งแรกจาก TED Talk นะของคุณจูเลียตวัตนะครับ ซึ่ง TED Talk เนี่ยมันมีชื่อว่าตรงตัวเลยครับ compassion fatigue นะครับ What is it and do you have it นะครับ ก็ เดี๋ยวแปลคำว่า compassion fatigue ให้เข้าใจมากขึ้นก่อนเนาะ compassion fatigue เนี่ยก็ถ้าแปลเป็นไทยนะ compassion ก็คือความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ความใส่ใจในตัวคนอื่นใช่ไหมครับ fatigue คือความเหนื่อยล้า เพราะฉะนั้นก็ตรงตัวเลยครับ ภาวะความเหนื่อยล้าจากการที่คุณต้อง มีการเห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือว่าดูแลคนอื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ภาวะ compassion fatigue เนี่ยก็มันคนที่ เรากำลังพูดถึงภาวะทั้งภาวะร่างกายนะครับ ภาวะทางอารมณ์นะครับ รวมถึงภาวะทางจิตใจ ซึ่งเกิดจากการกระทบเนาะจากการที่คุณต้องไปช่วยเหลือคนอื่นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันมากขึ้นว่าเฮ้ยแล้วไอ้ compassion fatigue เนี่ยมันเกิดได้ยังไงอ่ะมันมันมันอะไรมันถึงว่าเป็น compassion fatigue แล้วฉันมีโอกาสเป็นหรือเปล่านะครับ compassion fatigue เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเล่าให้เห็นบริบทง่ายๆก็คือสมมุติว่าเราเป็นคนที่ต้องคอย ไปดูแลคนที่เขามี ผมยกตัวอย่างเช่นคนป่วยติดเตียงแล้วกันอ่ะคุณเป็นคนที่ต้องดูแลคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ครับคุณต้องคอยโอ้โหเห็นอกเห็นใจเขาต้องรับฟังเขานะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีความเครียดมีความแบบเหวี่ยงขนาดไหนก็แล้วแต่กับคุณเนี่ยคุณก็ต้องพยายามที่จะดูแลเขาใส่ใจเขาอยู่ดีนะครับแล้วก็ไอ้ความพยายามที่คุณจะดูแลคนใครสักคนหนึ่งให้ให้ชีวิตเขาดีขึ้นหรือว่าผ่านปัญหาต่างๆไปได้เนี่ยมันเหมือนว่ามันทำให้มันมาท่วมท้นกับชีวิตปัจจุบันของคุณคือคุณไม่สามารถดูแลชีวิตของตัวเองได้เพราะคุณต้องไปดูแลคนอื่นให้ดีก่อนที่คุณจะมาดูแลชีวิตตัวคุณอันเนี้ยคือเล่าให้แบบเป็นเคสที่สุดโต่งเลยแบบนี้นะครับก็น่าจะทำให้ทุกคนพอเห็นภาพมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วนะครับไอ้ compassion fatigue เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกิดจากแค่เคสของการที่เราเป็นหมายถึงว่าคนดูแลผู้ป่วยติดเตียงอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันยังเกิดในเคสที่คุณได้มีโอกาสไปรับฟังเนาะหรือว่าไป อ่าต้องคอยเป็นคนที่ อ่าเอาใจใส่นะครับกับกลุ่มคนที่เขามีภาวะอาจจะเป็นอ่ายกตัวอย่างเช่นอะไรอะ เรื่องประสบการณ์ที่ไม่ดีมานะครับหรือว่าต้องคอยดูแลคนที่ มีภาวะซึมเศร้านะครับหรือว่ามีความอะไรอะมีความทรมานทางจิตใจนะมีความเครียดสูงนะครับแล้วก็มีการระเบิดต่างๆออกมาบ่อยๆแบบนี้นะครับคือเราอะเข้าใจแหละนะครับเราอยากจะดูแลคนคนอื่นให้ดีที่สุดอยากให้เขาได้ผ่านปัญหาได้อยากให้เราเนี่ยได้เป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาเสมอนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นจริงๆเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ เราเพราะว่ามันจะทำให้ทั้งตัวเรานะครับแล้วก็คนที่เขาต้องการกำลังใจเนี่ยสามารถผ่านปัญหาต่างๆไปด้วยกันได้ดีนะครับซึ่งคนที่มีปัญหาเราเนี่ยก็ต้องการคนแบบเรานี่แหละคนที่ใส่ใจคนอื่นคนที่ดูแลคนอื่นแบบเนี้ยนะคอยอยู่เคียงข้างเสมอนะครับซึ่งเทมย้ำเสมอว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่อยากจะเอามาชวนคุยกันต่อก็คือว่าหลายครั้งอ่ะพอเราเป็นคนที่ต้องคอยดูแลคนอื่นตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือแล้วใครมันจะมาดูแลเราต่อวะเนี่ยนะนึกออกไหมคือในเวลาที่เราต้องดูแลคนอื่นเราต้องเป็นคนที่พยายามเข้มแข็งใช่ไหมครับเป็นคนที่พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังเนาะมีกำลังใจนะครับถึงแม้ว่าจะรู้สึกแย่ขนาดไหนก็ต้องยิ้มนะต้องดูแลเพราะว่าคนอื่นเขาจะได้รู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นพลังให้กับเขาได้ใช่ไหมทีเนี้ยประเด็นก็อยู่ที่อย่างที่บอกนะครับอ้าวแล้วถ้าแม่งฉันรู้สึกแย่มากๆเนี่ยแล้วใครมันจะมาดูแลเรานะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเวลาพูดถึงไอ้ภาวะเราเนี่ยนะครับคุณจูเลียตวัตเขาก็บอกไว้ว่าสิ่งสำคัญเลยนะครับก่อนที่คุณจะดูแล คนอื่นเหล่านี้ได้ดีมากขึ้นนะครับหรือว่า ทำให้คุณมี ความ ความสบายใจนะครับหรือว่ามีความ รู้สึกไม่ ไม่เหนื่อยล้าไม่ไม่หมดไฟไม่รู้สึกว่าทำไมชีวิตไม่แบบมากลด่าตัวเองว่าทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมต้องมาคอยดูแลคนอื่นแบบนี้ทำไมฉันไม่ได้มีชีวิตเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้นะฮะซึ่ง การที่ก่อนที่มันมันจะมาถึงความรู้สึกเราเนี่ย นะ ถ้าจะดีนะครับก็คือถ้าทำได้แล้วกันเนาะอยากให้วิธีแก้ที่ง่ายสุดคือให้เริ่มจากการที่คุณต้องคอยดูแลตัวเองให้ดีครับ ทุกอย่างนะครับก่อนที่เราจะไปดูแลคนอื่นให้ดีเนี่ยนะครับมันต้องกลับมาที่ว่าคุณต้องมีความสามารถที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความสุขให้ได้ก่อนนะคุณต้องมีความสามารถที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมี การมองโลกนะหรือว่าการช่วยการมี ความรู้สึกมีสุขภาพร่างกายต่างๆเนี่ยในในด้านที่มันดีให้ได้ก่อนนะครับถ้าคุณมีสิ่งต่างๆที่มันดีอยู่กับตัวเองเนี่ยคุณถึงจะสามารถดูแลคนอื่นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่จะชวนคุยในวันนี้ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเองให้ดีในเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถไปดูแลคนอื่นต่อได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่างที่คำถามที่ได้ชวนคิดกันไปว่า อ้าว แล้วถ้าฉันดูแลคนอื่นจนแบบดีมากขนาดนั้น แล้วฉันย่ำแย่ที่สุดเลยอะ ฉันแม่งจะตายอยู่แล้วเนี่ย ฉันเป็นแบบ compassion fatigue สมมุตินะครับ แล้วใครมันจะมาดูแลฉันต่ออีกทีหนึ่งนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น่าจะดีที่สุดเนาะถ้าเราสามารถดูแลตัวเองไปด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำให้ตัวเองเนี่ยพร้อมในการที่จะดูแลคนอื่นได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทีนี้เราจะมาชวนคุยกันว่าเฮ้ยแล้วทำยังไงบ้างถึงเราจะสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดี ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆในชีวิตก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะเวลาเราจะดูแลตัวเองเนี่ยนะครับ ผมมักจะ อ่าจริงๆพูดเรื่องนี้หลายครั้งแหละนะครับ ไอ้การดูแลตัวเอง self care ตัวเองเนี่ยนะในเคสของ compassion fatigue เนี่ยจริงๆแล้วไม่ต่างจากการที่ดูแลตัวเองในภาวะ burnout อื่นๆเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น คุณก็ต้องมีมีเวลาเวลาให้กับตัวเองได้กิน พยายามแบบกินอาหารที่มันส่งเสริมต่อพลังงานที่ดีอ่ะ กินอาหารที่มีดีต่อสุขภาพครบหมู่อย่างเงี้ยนะครับ พยายามที่จะกิน น้ำนะ ดื่มน้ำตลอดเวลาทั้งวันนะครับ ให้น้ำมันได้หล่อเลี้ยงอยู่ในร่างกายนะครับ ให้ตัวเองได้รู้สึกสดชื่น นะครับ อย่างที่สามคืออะไรครับ ที่ทำได้ นอนให้เพียงพอทุกคน ถ้าพยายามยังไงก็ตาม ถ้าสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องนอนให้พอนะครับ การที่อย่างน้อยเนี่ยคุณนอนเพียงพอเนี่ยคุณยังมีพลังกายในการออกไปต่อสู้กับปัญหากับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนอนไม่พอเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะรู้สึกทุกอย่างมันท่วมท้นแล้วก็มีความอดทนต่อสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ได้ต่ำมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนสำคัญมาก อย่างที่สี่ครับ พยายาม active อยู่ตลอดเวลา active อยู่ตลอดเวลาเช่นไร เช่นก็ลุกขึ้นนะ เวลาดูแลคนสมมติดูแลคนในโรงพยาบาลครับ ก็พยายามลุกขึ้นยืนเดินไปไหนมาไหนเนาะ ไป อาอาจจะเดินไปกินข้าว ไปเข้าห้องน้ำ ไปกดน้ำ ไปอะไรแบบนี้ คือพยายามทำให้ตัวเองเนี่ย active ตลอดเวลา ไม่นั่งจับเจ่า นั่งหดหู่อยู่กับเรื่องในที่มันย่ำแย่อยู่ตลอดเวลาแบบนั้นนะ พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยได้มีการขยับเขยื้อนอยู่เสมอ นะครับ อย่างที่ห้าครับ จริงๆก็เป็นคลาสสิกเนาะ <laughs> นั่งสมาธิทุกคนนะ นั่งสมาธินะครับ ก็เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราสามารถผ่อนคลายลงได้จริงๆนะครับ การได้นั่งหายใจลึกๆนะ มีเวลาเงียบสงบนะครับ มี peace time ให้กับตัวเองเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ทำให้ผมว่าเรารู้สึกผ่อนคลายได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ขอแค่ได้ลองหาเวลาสงบให้กับตัวเองได้นั่ง หายใจลึกๆออกมานะครับ หายใจลึกๆเข้าไป หายใจลึกๆออกมาเงี้ย นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่ช่วยคุณได้จริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการทำให้ตัวเองรู้สึกสบาย เช่นอะไร เช่นไปนวดอย่างเงี้ยทุกคนก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทาง ร่างกายได้นะครับ หรือว่าถ้าทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันหนักหนาเกินไปเนาะ ก็ต้องขอความช่วยเหลือนะครับ อาจจะไปหา นักจิตวิทยาจิตบำบัดนะครับนัก therapist ต่างๆนะครับที่จะมาคอยช่วยเหลือตัวคุณหรือว่าอาจจะช่วย ทาง ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะดูแลบุคคลเหล่านั้นให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการเนาะหลายๆวิธีการย่อยๆนะครับที่ทำให้เราสามารถดูแลตัวเองได้ดีแล้วก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับซึ่งทำให้ภาวะของ compassion fatigue เนี่ยลดลงนะภาวะของการที่รู้สึกว่าตัวเองต้อง ดูแลคนอื่นมากจนทำให้ชีวิตตัวเองถูกกัดกินเนี่ยนะครับมันลดลงได้แล้วก็ทำให้ตัวเองยังคงมีความสุขที่จะ ได้ดูแลคนที่เรารักครับดูแลคนที่ คนที่คุณใส่ใจหรือว่ามันจะเป็นหน้าที่ของคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณอาจจะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลนะครับซึ่งหน้าที่เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ มีค่ามากๆเลยอะนะครับคือคนแบบพวกคุณนี่แหละคือคนที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยมันมันมีเอ่อมีเขาเรียกอะไรมีทุกคนมีชีวิตที่ดีแล้วก็ก้าวข้ามผ่านปัญหาในหลายๆรูปแบบไปได้นะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องอยู่ในภาวะของการที่ต้องดูแลคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกันเอาไว้หรือแบ่งปันออกไปนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ที่จะเอามาเล่าให้ฟังในทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับก็ก่อนจะจากกันไปฝากสุดท้ายเหมือนเดิมครับหนังสือรื้อสร้างต่างโต REINVENT นะครับหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ